เผยแพร่เรื่องของลมหายใจโพเพทัส เพื่อการรักษาโรคเพื่อการบำบัด เพื่อการหยั่งรู้ ชีวิตคนเราเนี่ย เรามีสติปัญญา แต่ถ้าเราจะไม่มีเพราะว่าเราใช้อารมณ์ความรู้สึกเป็นตัวนำเราก็จะใช้แค่อารมณ์ความรู้สึกของเรา ตัดสินใจที่จะเดินไปบนเส้นทางชีวิต ล้มลุกคลุกคลาน แล้วยิ่งเราเป็นคนเชื่อมั่นตัวเอง มีการศึกษา หรืออยู่ในค่านิยมที่แตกต่างจากคนอื่น เราก็อาจจะไม่เชื่อใครเลย แล้วเราก็ผิดพลาด แล้วเราก็โทษแต่คนอื่น บางคนก็โทษตัวเองจนไม่กล้าทำอะไร ทั้งหมดเนี่ยนะ มันเป็นเพราะว่าเรามีความเป็นตัวเรา เราคือเราไง เช่นเราคือใคร เราเคยมีกิตติยศสรรเสริญ เราเคยประสบความสำเร็จ หรือเรามีการศึกษาที่ดี หรือเราอาจจะไม่มีการศึกษาที่ดี แต่เรามีเงินเก็บ เรามีไร่นา เรามีเพื่อนฝูงเป็นที่ยอมรับ แต่ทั้งหมดแล้วอ่ะ มันไม่ได้อยู่ที่ความสำเร็จนะ เราเข้าใจว่าความสำเร็จเป็นตัวชี้วัดให้คนอื่น และตัวเราคนในครอบครัวเรายอมรับเรา แต่สิ่งทั้งหมดแล้วอ่ะ สิ่งที่จะประเมินค่าตัวเองได้ คือสิ่งที่ไม่ใช้เงิน ไม่ใช้อำนาจ ไม่ใช้บุญวาสนา เป็นตัวชี้วัดมาตรฐานชีวิตคน แต่นั่นคือความที่เราเป็นคนใจดี มีเมตตาสูงๆ แล้วนี่แหละ ยิ่งเราเป็นคนมีเมตตาอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนที่มีความเป็นสุภาพชน แล้วเราก็จะเป็นที่ยอมรับของคนอื่น ถ้าเรารู้จักยอมรับคนอื่นเป็น ยอมรับคนในครอบครัวให้ได้ ยอมรับความเป็นจริง แล้วก็ช่วยสนับสนุนกันที่จะพาให้ครอบครัวมีความสุข อย่าไปคิดว่าเงินไม่มีใช้ เงินไม่พอ โมโห แล้วก็มาทำร้ายทำลายจิตใจคนในครอบครัวตัวเอง เหนื่อยจากที่ทำงานแต่มองว่าคนในบ้านไม่สำคัญเท่าที่ทำงาน มันก็ทำร้ายครอบครัวตัวเอง ฉะนั้นการเป็นคนที่มีความเมตตาสูงๆ เมตตาตัวเองเยอะๆ อย่าโทษตัวเอง เราจะรู้สึกว่ารอบข้างจะมีแต่รอยยิ้มเสียงหัวเราะ แล้วก็สนับสนุนกันและกัน ความรักที่มั่นคงและยิ่งใหญ่ที่สุดคือความรักที่ไม่ได้ใช้เงินใช้อำนาจ ฉะนั้นอย่ามองว่าต้องประสบความสำเร็จ ต้องเป็นอย่างนี้ก่อน ต้องได้สิ่งนี้ก่อน ถึงจะช่วยเหลือครอบครัวหรือตัวเราหรือคนอื่น ฉะนั้น อย่ามองตรงนั้นถ้าเราเลิกมองตรงนั้น เราจะเริ่มให้เป็น ฉะนั้นคุณผู้ชมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่า บางครั้งเนี่ย เราอยากจะรู้ว่าเราเป็นคนดีแค่ไหนคำว่าดีนี่หมายถึงให้คนประเมินค่าเรา แต่แน่นอนครับทำดีแค่ไหน ทำดีเท่าฟ้า แต่มีคนเหยียบเราแค่ผืนดิน เราก็จมเพราะว่าอะไรเพราะเราเอาคำพูดของคนเล็กๆคนคนหนึ่งคนกลุ่มเล็กๆมาทำร้ายจิตใจเราความเชื่อมั่นตัวเอง แต่ถ้าเราเป็นคนที่ทำดีเท่าท้องฟ้า เราต้องพิสูจน์ ด้วยการทำดีแล้วสิ่งนั้นจะเห็นง่ายที่สุดเลย ถ้าเราเดินไปที่ไหนมีแต่คนเดินหนีเรา หรือพยายามหลบเลี่ยงไม่อยากเห็นเราไม่อยากคุยกับเราไม่อยากสนทนาเรา นั่นแสดงว่าเราเป็นที่น่ารังเกียจ แต่ถ้าเราไปที่ไหนมีแต่คนอยากจะคุยด้วยอยากจะถาม อยากจะเข้าหาอยากจะสนทนา นั่นเป็นแค่จุดเริ่มต้นของมิตรภาพ กัลยาณมิตร เพราะว่าอะไรคนที่รู้จัก สนิทชิดเชื้อสนิทน้อยหรือไม่สนิทคนห่างคนไกล แต่ถ้าเขามีความเป็นกัลยาณมิตรกับเราอะ บอกไว้เลย ไปที่ไหนคนก็ต้อนรับ แต่ก่อนที่จะไปต้อนรับให้คนอื่นมาต้อนรับคนเราเนี่ยเราต้องต้อนรับเขาก่อนนะ ฉะนั้น มองเห็นคนอื่น ด้วยคุณค่า วิธีง่ายๆ อย่าคิดว่าเฮ้ยคนคนนี้มีแต่เรื่องทุกข์ๆเรื่องเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องปัญหา คุยได้ คุยในบริบทหรือเรื่องราวที่เราสามารถช่วยเหลือเขาได้ แต่ถ้าเกินกำลังของเรา เราหาช่องทาง ช่องทางมันก็เป็นทางช่วยเหลือคนคนหนึ่งได้ แต่ถ้าคนคนนั้นเขาประเมินค่าของเราด้วยการหยิบยืมเงินแล้วไม่ให้ไม่คบดีกว่าปล่อยเขา เพราะให้เราทำดีร้อยครั้งทำไม่ดีหนึ่งครั้ง แค่ไม่ถูกใจนะ เขาก็ไม่มองเราแล้ว ฉะนั้นเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ ดูจากคนที่เขาคุยกับเราหรือเปล่า จริงอันนี้เรื่องจริงมากๆนะแต่ใครจะเชื่อนี่มันก็ต้องพิสูจน์นะ ไม่ใช่หมายถึงว่าเราเป็นผู้ใหญ่บ้าน เป็นกำนันแล้วก็บอกว่าคนรู้จักเต็มไปหมดทำไมเขาอาจจะไม่อยากคุยกับเราก็ได้ เพราะเราเล่นสมัครพรรคพวกเราเล่นเงินเล่นทองเราโกงกิน หรือว่า นักการเมืองหลายๆคนจริงๆว่านักการเมืองไทยนี่เขา ผมก็เข้าใจอย่างนะแต่ผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งถ้าเราทำสำรวจ poll P O L L สำรวจความนิยมของนักการเมืองเชื่อไหมครับว่า นักการเมืองเป็นคนกลุ่มหนึ่ง ที่ไม่เป็นที่นิยมของประชาชน มองนักการเมือง เป็นคนที่โกงกินและทำไม่ดี มันเป็นอย่างนั้นไหม คุณผู้ชมเชื่อผมไหม ถ้าเชื่อเขียนมาเลยว่าเชื่อ